สวัสดีครับให้ดูพลอย แดง พลอยแดง 29 กะรัต 55 นะครับ สวยนะครับวันนี้ สีแดงเลยครับ นิ้วก้อยเทียบดูนะ วางบนนิ้วก้อย ตอนนี้จะหาพลอยแดงเม็ดใหญ่ๆหายากมีเหลือบวิ่งไปวิ่งมาไม่นี่สวยนะครับ นี่มีเหลือบวิ่งไปวิ่งมา ผิวเนียนสวยครับเม็ดนี้สวยมาก ถ้าออกตัวจริงจะแดง อย่างนี้ยังวิ่งไปวิ่งมาครับอันนี้ของแท้1,000,000%นะครับไม่ต้องกลัวของปลอม อันนี้จะอลังการมากวันหน้าจะหายากพลอยแดงตัวนี้ ก้อนไม่ค่อยเข้าประเทศไทยเพราะว่าทางสหรัฐทางจีน ก็จะนำเข้า จะไปสัมปทานแล้วก็เป็นพลอยที่ทางจีนกับทางสหรัฐชอบมากตอนนี้ พลอยแดงอาร์ตเนี่ย เปรียบเทียบ2เม็ดให้ดู2เม็ดนะ อันนี้จะออกแดง ก็เหลือบเหมือนกันอันนี้พูดถึงกันนี้ก็มีเหลือบเหมือนกันนะ ก็ออกแดงเป็นเหลือบดูตัวจริง จะสว่างกว่านี้ อันนี้ดูจริงสว่าง สว่างกว่านี้อันนี้เหลือบ ก็เหลือบ อันนี้ดูตัวจริงจะ แดงกว่านี้ครับ แล้วก็เป็นเหลือบ กิ้งไปกิ้งมาอย่างนี้ก็เหลือบตรงกลาง สนใจก็โทร087-1505601 ครับ